ค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะพามาดูวิธีการใช้งาน Wallet of Satoshi นะคะสำหรับ Wallet of Satoshi คืออะไรนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าเงิน Bitcoin บนเครือข่าย Lightning Network นะคะ ที่ใช้งานง่ายนะคะ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานเลยนะคะ ก็คุณสมบัตินะคะก็คือ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานนะคะได้อย่างสะดวกนะคะการทำธุรกรรมที่รวดเร็วนะค่าธรรมเนียมต่ำนะคะ แล้วก็ยังรองรับอุปกรณ์ ได้ทั้งใน iOS และ Android นะคะ ความปลอดภัยนะคะก็คือ เหมือน เราเก็บกุญแจส่วนตัวของเรานะคะบนออฟไลน์นั่นเองนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ Wallet of Satoshi นะคะ อันดับแรกก็คือเราจะต้องไปทำการดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน Wallet of Satoshi มาก่อนนะคะ ก็สำหรับของ Puk Pik เองก็เป็น Android นะคะ ก็จะเข้าไปที่ Google Play นะคะ เพื่อทำการ ดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งบนมือถือของ Puk Pik นะคะ ก็เข้ามาที่ Play Store นะคะ แล้วก็ Puk Pik ก็จะไป search คำว่า Wallet of Satoshi นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการกด ติดตั้งนะคะ เราก็รอนะคะให้ระบบนะคะทำการติดตั้ง Wallet ให้เราก่อนนะคะ หลังจากที่ ดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปในขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการ สร้างบัญชีนะคะ ข้อดีของ Wallet of Satoshi นะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการ ยืนยันตัวตนนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะ Wallet of Satoshi นะคะ เพื่อไปทำการสร้างบัญชี กด start ได้เลยนะคะ ก็วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะมี 2 ปุ่มด้วยกันนะ ก็จะมีในปุ่ม receive ก็คือรับเงินนะคะ แล้วก็ปุ่ม send ก็คือการส่งเงินนั่นเองนะคะ เราจะไปสร้างบัญชีนะคะ ก็เรากดที่รูป ขีด3ขีดนะคะ แล้วก็กดที่ login and register ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกรอกอีเมลของเราเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็กดที่ โอเคได้เลยนะคะพอเรา กดที่โอเคเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปเช็คอีเมลของเรานะคะ ซึ่ง Wallet of Satoshi เนี่ยก็จะส่งอีเมลไปที่เมลของเรานะคะ แล้วก็เราก็นำ two word นะคะ มากรอกตรงช่องนี้ หลังจากนั้นก็ทำการกดโอเคได้เลยนะ ส่วนของการสร้างบัญชีนะคะ มาดูการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก็ไปที่กด3ขีด3ขีดเช่นเดิมนะคะ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี buy bitcoin sell bitcoin นะคะมีปุ่มวางนะคะ มีตัว สกุลเงินนะคะ ว่าเราจะโชว์เป็น ตัวดอลลาร์หรือสกุลเงินไหนนะคะ USD นะคะ หรือ TSB ก็มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษานะคะ ตัวนี้ก็จะรองรับภาษาไทยด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยแบบนี้ นะคะ ในส่วนของค้นหาร้านค้าอะไรต่างๆนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองใช้งานดูได้นะคะ แล้วในส่วนของการตั้งค่านะคะ ก็จะมีในส่วนของการแสดงข้อมูลนะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นแสดงเป็น Bitcoin นะคะ หรือว่าแสดงเป็น Satoshi นะคะ มีในส่วนของความปลอดภัยนะคะ เราสามารถเซตเป็น PIN หรือว่า biometric ได้นะคะ ซ่อนรหัสบัญชีอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนธีมนะคะ เป็นสีขาว แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ คร่าวๆนะคะ วิธีการนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยของ Puk Pik เป็น ให้มันโชว์เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะเราก็มาเลือกได้นะคะว่าสมมุติว่าเราจะทำการเติมเงินเข้ามาในบัญชีนะคะ เราก็กดที่เติมนะคะ เราก็สามารถทำการคัดลอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้นะคะ ก็เราจะรับเป็นLightning Network นะคะ แล้วก็เลือกตรง Lightning นะคะ หรือถ้าเราจะรับเป็นในส่วนของ Bitcoin One Chain นะคะ เราก็ ทำการ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการส่งให้เพื่อนนะคะ หรือ ใช้วิธีการสแกนนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของการส่งนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสแกนนะคะ หรือ พิมพ์อีเมล address ของเพื่อนๆนะคะ หรือทำการ Copy ในส่วนของ wallet นะคะ เข้ามาวางเพื่อจะทำการกดส่ง Satoshi ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการใช้งานคร่าวๆนะคะว่า Wallet of Satoshi สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือทำการฝากนะคะ เข้ามาในกระเป๋าของเรานะคะ ส่ง บิตคอยของเรานะคะ ให้กับเพื่อนนะคะ หรือใช้รับบิตคอยแชร์ที่อยู่กระเป๋าเงินของเราให้กับเพื่อนนั่นเองนะคะ ข้อดีนะคะ ก็สรุปนะคะ of Satoshi นะคะ ก็ใช้งานง่ายเนาะ จากการที่เราลองเข้าไปดูเนี่ย มันก็มีแค่ปุ่ม send แล้วก็ปุ่มรับแล้วก็ปุ่มส่งนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ก็คือ เหมือนกับเราเก็บบิตคอยนะคะ ไว้ในเครื่องของเรานะคะ แล้วก็การส่งธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เพื่อนๆลองไปใช้งานดูเนาะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปวิดีโอถัดไปเนาะ มาดูวิธีการส่งธุรกรรมนะคะ ว่ามันจะเร็วจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในส่วนของ ข้อดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่สรุปได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของข้อเสียของ Wallet of Satoshi นะคะ จริงๆเนี่ยมันก็ดีทุกอย่างแหละ แต่ว่าในส่วนของบริการของ Wallet of Satoshi นะคะ ก็จะเป็นแบบ Custodial หมายความว่า เขาเนี่ยจะ Wallet of Satoshi เนี่ยก็เก็บกุญแจส่วนตัวของเราไว้นะคะ แทนเรานั่นเองมันไม่เหมือนกับเราเก็บไว้ใน พวก hardware wallet เนาะที่เรามีกุญแจของเราเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือWallet of Satoshi นะคะจะรองรับเฉพาะตัว Bitcoin เท่านั้นนะคะ ไม่รองรับตัว altcoin อื่นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย จะใช้นะคะในส่วนของเฉพาะการใช้รับส่ง Bitcoin อย่างเดียวเลยนะคะ ก็สำหรับถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ ให้มีเหรียญ altcoin ด้วยก็อาจจะต้อง ไปใช้ใน Exchange หรือว่ากระเป๋าเงินอื่นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็สรุปกันเนาะสำหรับ Wallet of Satoshi นะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีเนาะสำหรับ ผู้เริ่มใช้งานนะคะ ก็ใช้งานค่อนข้างง่าย ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วนะคะ เหมาะ กับการ ที่เราจะทำธุรกรรม Bitcoin นะคะ บนเครือข่ายของ Lightning นั่นเองนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ Lightning Network เพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของ Wallet of Satoshi ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิววิธีการใช้งาน Wallet of Satoshi นะคะ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ Puk Pik ก็มาทำคลิปวิดีโอกันเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ